สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูคุณติ๋มพาครอบครัวมาทำตาหวยน้ำขิงนะคะเอาไปทำกินทำขายได้เลยค่ะ มาทำเต้าฮวยน้ำขิงทานกันค่ะ เราจะมาแช่ประมาณ 6 ชั่วโมงก่อนนะคะ ก่อนจะไปทำเต้าฮวยนะคะ ผ่านไป 6 ชั่วโมงก็มาป่อนกันค่ะอันนี้ติ๋มล้างมาอีกรอบนึงนะคะ น้ำที่เราป่อนถั่วเหลืองเหลือนะคะ ติ๋มจะมาต้มเป็นน้ำร้อนนะคะ เทน้ำร้อนลงไปค่ะ ค้อนน้ำร้อนมันจะออกง่ายนะคะ ตักไว้ประมาณ 100 มิลลิลิตรนะคะ ที่เหลือก็เอามาต้มให้จนเดือดค่ะ มีกลิ่นหอมน้ำเต้าหู้แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ต่อไปก็เอามาเทใส่กาค่ะ น้ำถั่วเหลืองที่เราตักไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่แจ๊กโกผงลงไป 10 กรัมค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ ต่อไปก็มาหยอดถ้วยนะคะ ใส่1ช้อนนะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ หยอดน้ำเต้าหู้ลงไปค่ะ หยอดไปครึ่งถ้วยนะคะ เต้าฮวยจะมีพวงนะคะ จะช้อนพวงออกก็ได้ค่ะ พักเต้าฮวยไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็ไปทำน้ำขิงนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ไปล้างให้สะอาดนะคะ ต่อไปก็มาหั่นเป็นแว่นค่ะ เสร็จแล้วก็ไปต้มกันนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไป 1,200 มิลลิลิตรนะคะ ความหวานใส่ตามชอบนะคะ ลองชิมรสชาติดูถ้าไม่พอค่อยเพิ่มเติมอีกเลยนะคะ ถ้ามีน้ำตาลอ้อยก็ใช้น้ำตาลอ้อยนะคะ สีมันจะสวยนะคะ มันเดือดประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ พักไว้ประมาณ 10 นาทีค่อยมากวางกันนะคะ ผ่านไป 10 นาทีก็มากวางกันค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ต่อไปก็ตักน้ำขิงใส่ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำกินได้ทำขายได้นะคะ แถมยังมีประโยชน์นะคะ คนเจ็บไข้ได้ป่วยก็กินได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ อยากกินก็เอาออกมากินได้เลยนะคะ มาตักให้ดูค่ะเนี่ยค่ะเต้าหวยเราสวยมากเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ครูคุณติ๋มลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ